โหไพ่วันอังคารแบบ เอาไงดีเนี่ย วันอังคารไพ่วันอังคารอาจารย์จะบอกว่าคนที่เกิดวันอังคารในช่วงนี้นะพูดก่อนเลยถ้าใครมีเรื่องปัญหาสุขภาพอยู่หรือว่าอะไรก็ตามนะคะอาจารย์จะบอกเลยว่าจะหายวันหายคืนหายขาดไม่ว่าจะเป็นอะไรอยู่ก็ตามเจ็บอ่อนๆแอดๆหรือว่าเป็นเรื่องอะไรก็ตามจะมีข่าวดีเรื่องสุขภาพเข้ามาเหมือนแบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยค่อนข้างที่จะขึ้นมาว่าถ้าใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะมีโอกาสหายเร็วหายไวแล้วก็คนที่เกิดวันอังคารในช่วงนี้นะคะหรือว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะจะบอกว่าเป็นคนที่มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะทำอะไรก็แล้วแต่มีคนหอค่ะมีคนให้ความช่วยเหลือมีคนเมตตาเหมือนเป็นคนที่มีณเมตตาดีมากๆนะคะเป็นคนที่มีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนมากๆเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้คนที่พบเห็นนะคะและจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าคนที่เกิดวันอังคารในช่วงนี้นะคะไพ่พระอังคารขึ้นนะคะเป็นไพ่ที่ค่อนข้างเตือนว่าทำอะไรในช่วงนี้อย่าหุนหันพลันแล่นอย่าตัดสินใจหรือทำอะไรด้วยความใจร้อนหรือว่าอย่าใจร้อนในช่วงนี้ทำอะไรให้ใจเย็นๆเพราะว่าความใจร้อนไม่มีเรื่องผลที่ดีเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเตือนนิดนึงนะคะในเรื่องของความใจร้อนเพราะฉะนั้น ในช่วงนี้นะคะจะตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่นะคะคนที่เกิดวันอังคารนะเตือนเรื่องใจร้อนห้ามเด็ดขาดนะคะ แล้วก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งคนที่เกิดวันอังคารนะคะในช่วงนี้นะคะจะช่วยเหลืออะไรใครก็แล้วแต่ให้ดูให้ดีให้มองให้ขาดไม่ว่าใครก็ตามอาจจะน่าสงสารแสนสุดหัวใจเหลือเกินแต่จะเตือนว่าในสิ่งที่เราเห็นนะอาจจะไม่ใช่ความจริงนะคะให้ระวังคนที่อาจจะเข้ามาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมาพูดให้เราแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรมาพูดให้เราสงสารแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากเราแล้วก็เอาเปรียบเราให้ระวังคนพวกนี้ให้ดีหรือว่าให้ระวังคนสวมหน้ากากเข้าหาเรานะคะอาจจะทำให้หลอกให้สูญเสียทรัพย์สินได้ให้ระวังคนพวกนี้ให้ดีนิดนึงหรือว่ามิจฉาชีพอะไรอย่างเงี้ยให้ระวังอันนี้เตือนเรื่องคนวันอังคารนะคะแล้วก็คนวันอังคารถ้าจะเดินทางในช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็แล้วแต่จะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ จะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยไม่มีอุปสรรคติดขัดใดๆทั้งสิ้นใครจะไปต่างประเทศใครที่จะทำเรื่องกำลังทำเรื่องไปต่างประเทศนู่นนี่นั่นทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีและราบรื่นขึ้นนะคะ ไพ่พญาครุฑขึ้นนะคะเป็นการเดินทางที่ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไม่มีปัญหาอะไร แล้วคนที่เกิดวันอังคารจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะในช่วงนี้นะคะในช่วงนี้ให้ทำบุญอุทิศส่วนบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเยอะๆเรื่องที่มีพัวพันเรื่องอะไรที่ติดพันอยู่ทำให้เรามีปัญหาทำให้เราเหมือนหรือลุมเร้าอยู่อะไรเราในช่วงเนี้ยมันจะคลี่คลายลงและดีขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเยอะๆคนที่เกิดวันอังคารเรื่องอะไรที่ติดขัดอยู่ในช่วงนี้จะราบรื่นขึ้นและดีขึ้นแน่นอนพื้นฐานดวงคนวันอังคารเป็นคนที่แบบว่าดวงดีดวงแข็งมาตลอดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่เป็นห่วงคนวันอังคารติดอย่างเดียวคือพยายามอย่าใจร้อนเวลาพูดอะไรหรือ จะตัดสินใจอะไรก็ตามบางครั้งอาจารย์กลัวตัดสินใจพลาดกันนะคะเพราะฉะนั้นคนวันอังคารต้องมีสมาธิสติเยอะๆนิดนึงนะคะเพราะว่าไพ่ยังขึ้นว่าอาจจะมีคนที่มาแบบว่า ล่อลวงหลอกลวงเราอยู่เพราะฉะนั้นระวังนิดหนึ่งนะคะแล้วก็สำหรับคนที่เกิดวันอังคารในช่วงนี้อาจารย์จะบอกว่า ถ้าทำอะไรที่เกี่ยวกับเหมือนแบบอสังหาหรือว่าอาชีพที่แบบว่า เป็นอสังหาอะไรอย่างเงี้ยจะเข้ากับดวงได้ดีหรือทำเรื่องอะไรเกี่ยวกับเอกสารอย่างเงี้ยเป็นงานเป็นอะไรหรือว่าใครจะทำเสริมก็ได้นะสามารถทำได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าถ้าเป็นแบบว่าเหมือนแบบพวก ทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยจะเข้ากับดวงได้ดีมีโอกาสที่จะปังแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้มากๆนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะมีเท่านี้เลยค่ะ